ถึงคิวของประเทศมาเลเซียกับเพลงไทยที่ไปไวรัลโดนใจวัยรุ่นมาเล
Jessica Tara penteku amalek kekai kekai.
ก็ให้เธออย่าไปลงรักใครเราไม่คู่คนเดียวคนดีไงไม่ว่าจะทำมืออะไรคนนั้นจึงแต่กู
ถ้าจะพูดถึงเพลงไทยที่ไวรัลในมาเลเซีย จริงๆแล้ววงการบันเทิงไทยก็บูมที่มาเลเซียมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ จนถึงยุค สองพัน วันนี้แอดจะพามาดูว่าประเทศมาเลเซียเขาจะฟังเพลงไหนจากประเทศไทยกันบ้าง และความคิดเห็นบางส่วนจะคิดเห็นยังไง ไปดูกันเลย
ฉันจะเสกร่ายมนต์ว่าสะกดมนตราว่ารักกูหลงกูเอาแต่พำเพ้อหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่
เพลงรักกูหลงกูเวอร์ชัน original ต้นฉบับนั้นมาจากน็อกอรรถพล ซึ่งต้นฉบับนั้นก็เป็นเพลงที่ฟังง่ายๆ ดนตรีจังหวะสบายๆ
นึกถึงแต่กู นึกถึงแต่กู รักกูหลงกู รักกูหลงกู
จากนั้นก็ได้มีเวอร์ชัน cover ออกมาที่ฮิตๆหน่อยก็คือเวอร์ชันของ แอมป์ ซี ทู
จะเสกคาถารักเพียงแต่กูโอมันเลยก็กึกกึยกึกกึยขอให้เธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กู
หลังจากนั้นก็เริ่มติดหูชาวมาเลจนได้มีเวอร์ชัน cover ของมาเลเซียปล่อยออกมาเต็มโลกโซเชียล
ไม่ว่าจะทำไม่อะไรก็นั้นฉันเตกู Saya kat ku cinta kat ku Oh,
พี่นกพี่นกมารำกันมาเร็วมามาพี่พี่มาเร็วในในอยู่ใน
และในที่สุดก็มีเวอร์ชันการร่วมมือกันระหว่างศิลปินชาวไทยกับชาวมาเล มีการผสมผสานเนื้อร้องทั้งภาษาไทยและภาษามาเลกลันตันที่กลมกลืนไปด้วยกันได้ดี
นึงจึงแต่กูรักกูหลงกู
อะไรจอแม่เราแต่บัวแบบปิรามาตอตอใจกัดเตแลบูบาบัวอีแลเป็นหนึ่งปลาล้อจอแม่เตอ
แม่ใครจะไปคิดแล้วว่าภาษามาเลเซียกลันตันกับภาษาไทยมันจะไปด้วยกันได้สวยขนาดนี้ งั้นเราลองมาดูความคิดเห็นบางส่วนเกี่ยวกับเพลงนี้กัน อย่างคนมาเลคนนี้ได้บอกเลยว่า ฉันชอบเพลงนี้เพราะว่าแม่ของฉันมาจากรัฐกลันตัน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า เพลงนี้เพราะมาก มีความตลกความฮา เป็นเพลงที่ผสมผสานระหว่างภาษาไทยกับภาษามาลายูกลันตัน ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำกัน โดยเฉพาะท่อนแรป ส่วนใหญ่จะเคยได้ยินเพลงภาษาอังกฤษผสมกับมาลายูเท่านั้น ฟังตอนกลางคืนแก้เหงาได้ดีสุดๆ สุดยอดเลยพี่ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ชอบมากครับ จากคนสยาม พร้อมกับธงมาเลเซีย น่าจะเป็นชาวมาเลเชื้อสายสยาม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมมาลายูกับไทย มันสุดยอดจริงๆ
เป็นนักกุ้งคู่เจ็ดเตะเจ็ดตังกิจจังสาตุสาตุอาระหะ I love you.
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
เพลงไทยในตำนานที่คนแก่ๆเท่านั้นจะรู้จักเพลงนี้ นอกจากเพลงนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศไทย เพลงดูเธอทำจากจ๊อบบรรจบก็ได้รับความนิยมอย่างมากในมาเลเซียเช่นกัน เนื่องจากทำนองที่สนุกสนานพร้อมกับฟีลลิ่งของเพลงที่เพลิดเพลิน และติดหู
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
แต่นอกจากจะโด่งดังที่มาเลเซียแล้ว เพลงนี้ทำให้ต่างชาติที่ได้เข้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วเผลอได้ยิน ก็กลายเป็นว่าติดหูต่างชาติไปด้วย
ทำไมถึงทำกับฉันได้ เออ ดูดูดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
ยกตัวอย่างความคิดเห็นนี้จากชาวมาเลได้บอกไว้ว่า ฉันน่ะไม่เข้าใจภาษาไทยหรอกนะแต่ฉันชอบเพลงนี้ ดนตรีมันสนุกมากๆ จากมาเลเซีย ชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้บอกไว้ว่า เรเก้ในตำนานของไทย สวัสดี พวกเรามาจากอินโดนีเซีย ชอบฟังและอินกับเพลงนี้สุดๆ ชาวมาเลคนนี้ได้บอกไว้ว่า ผมฟังเพลงนี้เมื่อวันที่ สิบ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบ จากประเทศมาเลเซียผมชอบฟังเพลงเรเก้เพลงนี้ที่สุด ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ความหมาย ไม่รู้ภาษา แต่ก็ยังฟัง ชอบเพลงนี้สุดๆ ประเทศไทยนี่ทำเพลงเรเก้ได้ดีสุดๆ
ทำไมฉันจำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมฉันจำกับฉันได้
เพลงยินดีไม่มีปัญหาของอัศนีและวสันต์สองศิลปินร็อกในตำนานของไทย ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นสไตล์ร็อกแอนด์โรลตามฉบับของอัศนีวสันต์นอกจากเพลงนี้จะมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ ยังมีชื่อเสียงไปทั่วเอเชียอีกด้วย ซึ่งเพลงนี้ที่มาเลเซียจะเรียกว่า ครับ สวัสดีครับมันก็คือท่อนแรกของเพลงนี้ ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียคนนี้ได้บอกไว้ว่า ฮ่าฮ่าฮ่าหาเจอจนได้ นี่คือเพลงในวัยเด็กเลย ครั้งที่เข้าประเทศไทย พ่อผู้ล่วงลับของผมจะต้องเปิดเพลงนี้เสมอ พวกเราพี่น้องนั่งอยู่ข้างหลัง ฟังเพลงไทยเพลงนี้ ซ้ำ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 วนไปจนรู้สึกว่าจะอ้วก ฮ่าฮ่าฮ่าแต่เพลงนี้ก็ทำให้เกิดความทรงจำดีๆจริงๆ
ครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวของลินลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เนื่องจากเพลงนี้สนุกสนานและมีทำนองที่ติดหู ง่ายต่อการจำ ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นภาษาไทย แต่ด้วยทำนองความสนุกสนานและการแสดงออกที่ชัดเจน ทำให้ผู้ฟังที่ไม่เข้าใจภาษาไทยก็สนุกได้ นอกจากนี้ยังมีเพลงมาเลเซียที่ใช้ sample เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว มาทำใหม่ในเวอร์ชั่นของมาเลเซียอีกด้วย ลองฟังกันดู
Banyak dah dek jumpa jatuh tara demo.
แหมแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้สำหรับคลิปเต็มของเพลงทั้งหมดเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์เครดิตคลิปเต็มไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เพื่อนๆสามารถตามไปฟังคลิปเต็มได้เลยขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไวเสมอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Super Thanks Donate ค่ากาแฟมาให้แอดเสมอเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆคนนี้ได้ดำเนินรายการต่อไปจริงๆและเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ